ดีใจครับดีใจมาแล้วครับ รุ่นนี้ที่รอคอย สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมยังไม่ได้บวกแวตนะ สองแสนห้าหมื่น ผมพูดอย่างนี้ก่อนเลย เดี๋ยวลูกค้าจะมาหาว่าพูดไม่ตรงนะครับผม ตัวนี้ ZL เก้า สอง หก แอล นะครับผม ยกเทสูงประมาณ สองจุดเจ็ด เมตร ยกสูงยังไม่เทประมาณ สาม เมตรกว่าๆ สามจุดเจ็ด มั้ง ค่ะพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ เจ็ดสิบสี่ แรงม้า เอาไปเลย กักคันเล็กอย่างนี้ ขับแรงแน่นอน ดูเหยียบง่าย บุ้งกี๋นะครับผม ไม่ใช่เล็กๆนะ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก คิว หนาๆเอาไปเลยครับลูกค้า ประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับผม พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ คันล่าสุดเพิ่งไปเชียงรายมา อ่า คันนี้มีระบบถอยหลัง ไฟถอยหลัง อ่า ถ้าเข้าเกียร์สตาร์ทก็ไม่ติดด้วย มีระบบ safety ให้ มีกล้องถอยหลังให้ด้วย อ่า มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะลูกค้า แล้วก็มีเสียงถอยหลังด้วย ไฟถอยหลังติดไปให้ อ่า อย่างนี้ครับ ถอยหลังก็จะมีเสียงอย่างนี้ รุ่นเก่าๆไม่มีนะครับบนรุ่นใหม่ๆมี แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าคันนี้มันเล็กไป ข้างหลังอยู่ข้างหลังเลือกได้เลย ใหญ่ขึ้น หรือ สามจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดห้า ตันเลย หรือว่าจะเอาตัว สี่จุดห้า เมตร สอง ตันกว่า เอาไปได้เลยนะครับ แต่สองตัวนั้นจัดไฟแนนซ์ได้ ตัวนี้จัดไม่ได้นะครับผมบอกบอกไว้ตรงๆอย่างนี้เลย อ่า เรามาเลือกมาชมได้ครับ เหลือสองตัวสุดท้าย สองตัวสุดท้าย เชิญครับ